สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียวจอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับปี770เดือน8ลั่วหวังได้พ่ายศึกแล้วก็เสียชีวิตที่ริมแม่น้ำหานซุยและในปีเดียวกันเดือน9วันที่11บุตรชาย3คนและบุตรสาวอีก2คนของลั่วหวังก็ถูกประหารบนลานอู่ถงที่เมืองเหมยซานพร้อมกับแม่ทัพใหญ่จำนวน21คนโดยมีแม่ทัพสีสู้ที่เป็นผู้คุมการประหารหลังราชโองการฉบับหนึ่งได้ถ่ายทอดลงมาอีกหลายสิบชีวิตก็กลายเป็นดวงวิญญาณไร้เจ้าของและในวันนั้นเหมยเซียงก็เข้ามาจากนอกตำหนักและบนร่างของนางก็เต็มไปด้วยเกล็ดหิมะที่ตกลงมาสีหน้าเหมยเซียงนั้นเหม่อลอยแม้แต่ซิวชุยก็ได้เรียกนางอยู่หลายคำนางจึงค่อยรู้สึกตัวแล้วก็พึมพำว่าเมื่อครู่ได้ยินว่าได้หาตัวชายารองสกุลสีของลั่วหวังพบแล้วสกุลสีก็คือสีเพ่ยหนิงที่เป็นน้องสาวของสีสู้แล้วจากนั้นชิวซุยก็ได้ตบหน้าอกด้วยความร้อนใจแล้วก็กล่าวขึ้นว่าหาตัวเจอเสียทีได้ยินว่าแม่ทัพสีสูญเสียบิดามารดาตั้งแต่เล็กมีแค่น้องสาวคนนี้คนเดียวเท่านั้นดังนั้นแม่ทัพสีจึงรักและเอ็นดูนางเป็นพิเศษและยามนี้แม่ทัพสีก็ได้สร้างความดีความชอบอย่างใหญ่หลวงหากแม่นางสีเป็นอะไรขึ้นมาเช่นนั้นก็น่าเสียดายยิ่งเหมยเซียงพอฟังก็ได้กระซิบเบาๆว่าได้ยินว่าหาตัวพบที่ภูลั่วฝูแล้วก็ห้อยต่องแต่งอยู่บนต้นไม้และขาสองข้างก็ได้ถูกหมาป่ากัดกินไปจนหมดแล้วชิวซุยพอฟังก็อุทานออกมาว่าฮะส่วนฉู่เฉียวที่อยู่ในบริเวณนั้นก็รู้สึกสะท้านหัวใจขึ้นมาทันทีและในค่ำคืนที่อากาศหนาวเย็นเสียงดนตรีในตำหนักโหลฝูก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งอย่างอึกทึกและจื่อหมิงฟู่เหลินในยามนี้ก็ได้เป็นโหลเฟยแล้วและนางก็กลายเป็นหนึ่งในสตรีที่มียศสูงสุดในวังหลังของหลี่เช่อและเมื่อหลายวันก่อนหมอหลวงก็ได้ยืนยันการตั้งครรภ์ของนางแล้วและอีก2วันนางก็จะย้ายไปยังคฤหาสน์ส่วนตัวของหลี่เช่อแล้วและคฤหาสน์นี้ก็ได้ตั้งอยู่นอกวังเพื่อเป็นที่บำรุงครรภ์ให้แก่นางแต่ว่าในค่ำคืนนี้แม้ว่าในวังจะมีบรรยากาศคึกคืนแต่ว่าความคึกคืนก็ยังแฝงด้วยความวังเวงอยู่บ้างและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอีกครึ่งเดือนหลังจากผ่านฤดูร้อนก็มาถึงฤดูสารทหลังจากหยาดฝนได้โปรยมาหลายครั้งอากาศก็เปลี่ยนเป็นชุ่มชื้นแล้วก็เย็นเยือกดอกบัวก็ร่วงโรยและในสระน้ำไทชิงก็เต็มไปด้วยบัวสีดำที่ขุ่นช้ำและราชวังจินอู่ในยามนี้ก็ไม่มีใครที่จะมีอารมณ์วิทน้ำอุ่นเข้ามาเพื่อเป็นการยืดอายุของดอกบัวอีกแล้วหลังจากพื้นที่ซีหนานได้ผ่านความวุ่นวายครั้งใหญ่เมืองเสียฝูที่อยู่ติดกับเหมยซานโรงเตี๊ยมของฉู่เฉียวก็ถูกทำลายจนพังพินาศจากสงครามในครั้งนี้และโรงเตี๊ยมของฉู่เฉียวก็เหลือเพียงกำแพงที่แตกหักผืนเดียวเท่านั้นเหมยเซียงและคนอื่นๆพอได้ยินเรื่องนี้เข้าก็ได้เศร้าเสียใจอยู่หลายวันแต่ว่าลีเชอร์ก็บอกกับฉู่เฉียวว่าตัวเขาจะสร้างโรงเตี๊ยมแห่งใหม่ให้นางแต่ว่าฉู่เฉียวกลับไม่มีความรู้สึกว่าตัวนางนั้นต้องการจะทำโรงเตี๊ยมต่อและนางก็คงไม่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ซีเหมิงอีกแล้วดังนั้นฉู่เฉียวจึงอยู่ในราชวังจินอู่ต่อไป วันเวลาที่ผ่านไปวันแล้ววันเล่า ฉู่เฉียวก็มองดูแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านหน้าต่างสีแดงแล้วก็รอคอยวันเวลาที่จะมาถึงส่วนหลี่เชอร์ฉู่เฉียวก็ไม่ได้พบมานานแล้วเนื่องจากเรื่องของลั่วหวังกองทัพเปี้ยนถังแม้ได้รับความเสียหายแต่ตระกูลใหญ่ที่อยู่แถบซีหนานก็ถูกกำจัดจนหมดสิ้นดังนั้นคลังหลวงก็เลยอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษและทรัพย์สินก็พอกพูนขึ้นทุกวันแต่ว่าหลี่เชอร์ในตอนนี้กลับไม่มีเวลาว่างที่จะมาสังสรรค์อีกแล้วเนื่องพระราชกิจของเขานั้นมีมากเกินไปแม้แต่งานเลี้ยงในวังหลังหลี่เชอร์ก็ไม่ได้สนใจมานานแล้วแล้วจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปอีก2 เดือน ฉู่เฉียวได้ตื่นเช้าแล้วก็ผลักหน้าต่างออกมาและที่ด้านนอกก็เต็มไปด้วยหิมะแม้แต่ต้นอู่ถงอีกหลายต้นที่อยู่ด้านนอกก็ได้ถูกหิมะจับหนาตอนที่ฉู่เฉียวนั้นอยู่ที่เมืองเซี่ยฝูนางก็ไม่ได้เห็นหิมะตกมานานแล้วส่วนเหมยเซียงและคนอื่นๆเมื่อเห็นหิมะตกทุกคนก็ต่างดีใจกันใหญ่ส่วนจริงๆก็นำขบวนนางกำนัลกลุ่มหนึ่งเพื่อออกไปเที่ยวเล่นและเมื่อมองดูไปก็น่ารักยิ่งและในตอนนี้จดหมายของอีเหวินเย่ก็ได้ส่งมาอีกครั้งแล้วหลายเดือนมานี้เพราะผลกระทบจากศึกภายในของเปี้ยนถังหลี่เชอร์จึงได้ลดความกดดันต่อชายแดนต้าเซียแล้วก็ส่งผลให้เจ้าหยางนั้นมีโอกาสหายใจระยะหนึ่งแล้วในเดือนก่อนเจ้าหยางก็ใช้ข้ออ้างในการซ้อมรบและก็แอบส่งกองทัพซีหนานเพื่อไปตั้งฐานในค่ายตะวันตกที่อยู่ห่างจากนครเจิ้นหวง30ลี้แล้วตอนนั้นก็ประจวบเหมาะกับชนกลุ่มน้อยทางเหนือที่ประสบภัยหิมะพอดีเจ้าเชอร์จึงต้องรีบเดินทางเร่งขึ้นไปแล้วก็ไม่อยู่ในนครหลวงส่วนอีเหวินเย่ก็ตัดสินใจอย่างเฉียบพลันแล้วก็นำทหารจิงไห่ 5,000 เพื่อมุ่งหน้าไปยังค่ายตะวันตกแล้วจากนั้นอีเหวินเย่ก็ได้คุมเชิงกับเจ้าหยางอยู่3ชั่วยามและหากมิใช่เว่ยซูเย่นั้นมาถึงได้ทันเวลาเรื่องนี้ก็อาจเป็นไปได้ว่าศึกใหญ่ก็คงต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าในจดหมายของอีเหวินเย่กลับไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้ส่วนฉู่เฉียวก็รู้เรื่องราวเหล่านี้จากคำบอกเล่าของเทียโยอีกทีเมื่อฉู่เฉียวได้คิดถึงภาพทหาร 5,000 นั้นคุมเชิงทหาร 30,000 ฉู่เฉียวก็อดเสียวสันหลังแทนอี้เหวินเย่ขึ้นมาส่วนจักรพรรดิเซียก็เหลือเวลาไม่มากแล้วและในช่วงเวลา2 เดือนกว่าจักรพรรดิเซียก็ไม่ได้ออกว่าราชการและการแย่งชิงบัลลังก์เมื่อยิ่งมาก็ยิ่งดุเดือดและถ้าหากพลั้งพลาดก็อาจถึงตายได้ส่วนฉู่เฉียวก็มักไปที่หอพระเสมอแล้วจากนั้นนางก็ได้คัดบทสวดมนต์คุ้มภัย2จบ 1เพื่อฆ่าเวลา 2เพื่อทำจิตใจให้สงบส่วนข้อที่3ก็เพื่อคุ้มครองคนที่อยู่ในใจให้แคล้วคลาดปลอดภัยเมื่อฉู่เฉียวได้มองดูพระพุทธรูปฉู่เฉียวก็นึกถึงฮองเฮาขึ้นมาเพราะในวันนั้นหลังเที่ยงฉู่เฉียวที่เพิ่งตื่นจากฝันก็ได้พบว่าไทเฮาได้มองดูนางอยู่แล้วก็กล่าวเตือนไปว่าอยากให้ฉู่เฉียวนั้นไปเตือนหลี่เชอร์ว่าอย่าได้รื้อถอนหอพระแห่งนี้และในตอนนั้นหลี่เชอร์ก็ยังคงเป็นรัชทายาทที่รักสนุกอยู่ แต่ว่ายามนี้หลี่เชอร์ได้กลายเป็นจักรพรรดิแห่งเปี้ยนถังแล้วขณะที่ฉู่เฉียวได้ครุ่นคิดอยู่นั้นชิวซุยก็ได้ถามด้วยความสงสัยว่าคราวนี้ดูเหมือนว่าแม่นางมีบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคราวก่อนฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวถามไปว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นหรือส่วนชิวซุยก็ได้หัวเราะเบาๆแล้วก็กล่าวว่าคราวก่อนแม่นางกลับมาจากเยียนเปยทั่วทั้งล่างราวกับบัวโรยที่ปลายหิมะในยามนี้ก็เป็นฤดูหนาวที่ผ่านพ้นแล้วฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าจริงหรือในช่วงปลายปีที่ผ่านมาฉู่เฉียวได้พบกับเฮอเซียวแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและเวลานี้เฮอเซียวก็ได้เป็นผู้บัญชาการค่ายทักษิณของเปี้ยนถังซึ่งเป็นตำแหน่งขุนนางชั้นที่3แล้วก็สังกัดกรมกลาโหมเฮอเซียวได้รับความไว้วางใจจากหลี่เช่อเป็นอย่างมากดังนั้นเฮอเซียวจึงได้เข้าออกวังอยู่เสมอนับตั้งแต่ฉู่เฉียวได้จากไปโดยที่ไม่ล่ำลาและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เฮอเซียวได้พบกับฉู่เฉียวอีกครั้งและการพบกันในครั้งนี้ของทั้งสองก็ทำให้บรรยากาศนั้นดูกระอักกระอ่วนอยู่บ้างหลังจากเฮอเซียวได้ขยับปากอยู่นานเฮอเซียวก็เหมือนว่าอยากจะเรียกฉู่เฉียวว่าใต้เท้าแต่สุดท้ายเฮอเซียวก็เรียกว่าแม่นางชูแล้วจากนั้นฉู่เฉียวได้โบกมือให้บ่าวไพร่ล่าถอยไปในตอนนี้เฮอเซียวได้เป็นขุนนางที่มีบุคลิกสง่าผ่าเผยแล้วจากนั้นเฮอเซียวก็ได้กล่าวขึ้นว่าที่นี่ลมแรงแม่นางสุขภาพอ่อนแอยังคงรีบกลับดีกว่าฉู่เฉียวพอฟังก็กล่าวด้วยสีหน้าสงบนิ่งว่าสายลมของเยียนเปยมิใช่รุนแรงกว่านี้หรอกหรือแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้กล่าวต่ออีกว่าเฮอเซียวท่านตำหนิข้าหรือไม่เฮอเซียวพอฟังก็ก้มหน้าแล้วก็กล่าวว่าข้าน้อยมิกล้าฉู่เฉียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าท่านว่ามิกล้าความจริงก็คือตำหนิข้านั่นเองเมื่อกล่าวถึงตอนนี้ฉู่เฉียวได้ยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวอีกว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตามเราทั้งสองร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาหลายปีข้าเห็นท่านเป็นสหายที่ดีที่สุดของข้าที่ข้าจากไปหาใช่ทอดทิ้งพวกท่านไม่เฮอเซียวพอฟังก็ได้กล่าวว่าข้าเข้าใจในตอนนี้เฮอเซียวได้เงยหน้าขึ้นแล้วก็กล่าวอีกว่าข้าไม่เคยตำหนิท่านท่านแค่คำนึงถึงพวกเราแล้วก็หาทางออกที่ดีที่สุดให้กับพวกเราและเรื่องเหล่านี้ก็ล้วนกระจ่างดีและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เฮอเซียวใช้คำว่าข้ากับท่านเพื่อพูดคุยกับฉู่เฉียวเฮอเซียวได้มองดูฉู่เฉียวแล้วก็กล่าวอีกว่าหลายปีมานี้ข้าเห็นท่านเดินมาทีละก้าวจนถึงวันนี้ด้วยตาของข้าเองความขมขื่นในใจท่านข้าล้วนทราบดีบางครั้งข้าก็ยังคิดว่าอาจบางทีตอนนั้นข้าเห็นแก่ตัวเกินไปถ้าข้าคิดได้แต่แรกคงไม่ยอมให้เหตุการณ์นั้นบีบบังคับท่านจนต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้ต่อให้กองทัพซีหนานเจิ้นนั้นกลายเป็นกองโจรโดนผู้คนกำจัดก็ไม่สมควรให้ท่านต้องแบกรับความรับผิดชอบแล้วก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเยียนหวังและสุดท้ายก็เดินมาสู่จุดนี้ฉู่เฉียวพอฟังก็ได้ส่ายศีรษะแล้วนางก็อยากบอกเฮอเซียวว่าระหว่างนางกับเยียนศิลเดิมทีก็มีความขัดแย้งที่ไม่อาจไกล่เกลี่ยได้อยู่แล้วต่อให้ไม่มีกองทัพซีหนานเจิ้นก็ต้องมีสาเหตุอื่นที่ทำให้ปัญหาปะทุขึ้นมาไม่ว่าจะช้าหรือว่าเร็วเท่านั้นแต่ว่าเฮอเซียวไม่ทันรอให้ฉู่เฉียวพูดออกมาเขาก็ชิงพูดก่อนว่าไม่ว่าจะอย่างไร ท่านก็เป็นแค่หญิงสาวคนหนึ่งแต่ว่าพวกเราในตอนนั้นก็กลับมองข้ามไปเฮอเซียวได้เงยหน้าขึ้นแล้วก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วจากนั้นก็กล่าวขึ้นว่าฝ่าบาทได้ตรัสว่ามีเพียงท่านที่ยอมทิ้งอดีตไปจึงสามารถได้รับความสงบอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นข้าจึงไม่เรียกขานท่านว่าใต้เท้าและนี่ก็หาใช่เหตุผลที่ข้าตีตัวออกห่างไม่และข้าก็หวังว่าท่านนั้นจะปล่อยวางภาระรับผิดชอบทั้งหมดแล้วจากนั้นก็มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองสักครั้งเมื่อเฮอเซียวกล่าวถึงตอนนี้น้ำค้างที่เกาะตามกิ่งไม้ก็ได้ไหลหยดลงมาแล้วจากนั้นเฮอเซียวก็ได้กล่าวอีกว่าเปี้ยนถังไม้อบอุ่นแต่ยามนี้อากาศก็เย็นจัดแม่นางก็ควรรีบกลับไปเถอะเมื่อเฮอเซียวกล่าวจบเฮอเซียวก็ได้เปิดทางเพื่อให้ฉู่เฉียวเดินจากไปแต่แล้วฉู่เฉียวก็ได้กล่าวขึ้นว่าพี่ใหญ่เฮอเซียวพอฟังก็ถึงกับผงะขึ้นมาแล้วก็เงยหน้ามองดูฉู่เฉียวส่วนฉู่เฉียวก็ได้กล่าวต่ออีกว่าเราสองคนคุกคีกันมานานปีร่วมเป็นร่วมตายหลายครั้งท่านกับข้าก็เหมือนสหายนักรบแล้วก็ยิ่งเหมือนญาติสนิทเฮอเซียวพอฟังก็ได้กล่าวขึ้นว่าข้ากำลังจะไปประจำการที่ซีหนานอาจบางทีก็คงไม่มีโอกาสได้พบกันอีกฉู่เฉียวพอฟังก็คิดในใจว่าเขารู้แล้วจริงๆด้วยขณะที่เฮอเซียวได้เดินจากไปฉู่เฉียวก็ได้กล่าวขึ้นว่าท่านรักษาตัวด้วยฉู่เฉียวพอกล่าวจบก็ได้หมุนตัวลงจากศาลาไปแต่ว่าฉู่เฉียวหลังจากเดินได้ไม่กี่ก้าวที่ด้านหลังก็มีเสียงดังขึ้นว่าเสี่ยวเฉียวถนอมตัวด้วยและเสียงนี้ก็คือเสียงของเฮอเซียวที่ได้ตะโกนออกมาฉู่เฉียวพอฟังก็นิ่งอึ้งขึ้นมาและในที่สุดฉู่เฉียวก็ได้หมุนตัวเดินจากไปแล้วจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้เดินเล่นจนมาถึงภูเขาจำลองที่อยู่นอกตำหนักโหลฝูและทิวทัศน์บริเวณนี้ก็งดงามยิ่งแต่เมื่อฉู่เฉียวได้มองดูแล้วกลับรู้สึกว่าที่นี่นั้นแผ่ซ่านไปด้วยไอเย็นแล้วจากนั้นเหมยเซียงก็ได้ร้องเรียกว่าคุณหนูส่วนฉู่เฉียวก็ไม่ตอบคำเนื่องเพราะนางนั้นยังเหม่อลอยอยู่แต่แล้วเหมยเซียงก็ได้กล่าวขึ้นอีกครั้งว่าคุณหนูบนโลกนี้ทุกคนก็ล้วนมีความคิดไม่เหมือนกันท่านมีหัวใจแค่ดวงเดียวไม่อาจคำนึงถึงผู้คนมากมายปานนั้นฉู่เฉียวพอฟังก็รู้สึกหดหู่ใจขึ้นมาแล้วจากนั้นเหมยเซียงก็ได้กล่าวต่ออีกว่าเฮ่อถงหลิงได้ติดตามท่านมาหลายปีวันหนึ่งข้างหน้าเฮ่อถงหลิงก็ต้องเข้าใจแน่นอนและในโลกนี้ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกลาท่านก็อย่าได้เศร้าใจไปเลยพอเหมยเซียงได้กล่าวจบฉู่เฉียวก็ได้หันมาโอบไหล่เหมยเซียงแล้วก็กล่าวว่าเหมยเซียงหากเจ้าอยากตามเขาไปก็ตามไปเถอะและในตอนนี้ฉู่เฉียวก็รู้สึกถึงร่างกายที่สั่นสะเทือนของเหมยเซียงแล้วจากนั้นเหมยเซียงก็กระซิบที่ริมหูของฉู่เฉียวว่าข้าไม่อาจตัดใจจากเฮ่อถงหลิงแต่ว่าข้าก็ไม่อาจตัดใจจากคุณหนูและคุณหนูอย่าได้วิตกกังวลแทนผู้อื่นไปเลยส่วนนายน้อยอี้เหวินแม้ไม่อาจเรียกว่าคนดีแต่เขาก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจให้คุณหนูเขายอมฆ่าคนวางเพลิงแล้วก็ยอมกลายเป็นปีศาจร้ายขณะเดียวกันก็สามารถวางดาบเป็นอรหันต์บุคคลเช่นนี้จะหาที่ไหนก็หาไม่ได้อีกแล้วเมื่อกล่าวถึงตอนนี้เหมยเซียงก็ได้ยิ้มแย้มออกมาแล้วก็กล่าวอีกว่า ส่วนเฮ่อถงหลิงสักวันเขาต้องคิดได้ก็เหมือนกับข้าเรื่องแบบนี้ไม่อาจแข็งขืนและพวกเราทุกคนก็ล้วนมีชะตาชีวิตเป็นของตัวเองเมื่อเหมยเซียงได้กล่าวจบฉู่เฉียวก็ได้เงยหน้าขึ้นแล้วก็คล้ายมองเห็นดวงตาที่กระจ่างใสของคนผู้นั้นและตัวเขานั้นสบายดีหรือไม่และในเวลาพริบตาเดียวตอนนี้ก็มาถึงปีใหม่แล้วและในหนึ่งปีก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายอาจเพราะอยากชะล้างบรรยากาศที่หดหู่หลังสงครามบวกกับคุณนางน้อยใหญ่ก็พากันยื่นฎีกาหลี่เชอร์จึงได้ตัดสินใจจัดงานฉลองเทศกาลตรุษจีนให้ยิ่งใหญ่และก็อลังการในเดือน 12 วันที่ 21 หลี่เชอร์ได้จัดงานเลี้ยงฉลองบนตำหนักใหญ่ทั้งมีการปูนบำเหน็จแก่ผู้มีผลงานดีเด่นในรอบปีแล้วก็ประทานโอกาสให้ขุนนางชั้น 3 ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้และหลี่เชอร์ก็ได้ร่ายบทกวีด้วยตัวเองแล้วจากนั้นก็ให้ขันทีคัดลอกเพื่อมอบเป็นของขวัญแก่เหล่าขุนนางคนละชุดส่วนที่วังหลังก็คึกคักไม่แพ้กันตั้งแต่ตำหนักอีซินถึงตำหนักสร้างชิงตลอดลายทางก็เต็มไปด้วยอาหารอันโอชะส่วนที่ฝาผนังก็แปะอักษรมงคลแล้วก็โคมไฟที่สว่างไสวและในวันนี้หลี่เชอร์ก็ได้ชวนฉู่เฉียวมาร่วมงานเลี้ยงแต่ว่าฉู่เฉียวนั้นไม่ชอบงานเลี้ยงอึกทึกจึงได้อยู่ในตำหนักของตัวเองแล้วก็จัดงานเลี้ยงเล็กๆเท่านั้นและในเดือน 12 วันที่ 28 รถม้าหลายคันก็ได้แล่นเข้าสู่ประตูใหญ่ของราชวังจินอูหลังแจ้งต่อทหารรักษาการแล้วขบวนรถม้าก็มาที่ตำหนักมี่เหอแต่เมื่อรถม้ามาถึงที่หมายสิ่งของแต่ละหีบที่ยกออกมากลับทำให้ผู้คนทั่วทั้งวังนั้นตกตะลึงส่วนบ่าวไพร่และนางกำนัลก็ต่างวิ่งมาชมดูแม้แต่พระสนมบางคนก็ยังอดใจไม่ไหวจนต้องวิ่งมาชะโงกดูและรถม้า 20 คันได้ขนหีบขนาดใหญ่เล็กที่มีจำนวนทั้งสิ้น 200 หีบและในหีบก็เต็มไปด้วยของล้ำค่าไม่ว่าเพชรนิลจินดาหรือว่าแมวตาเพชรยังมีเครื่องประดับเช่นปิ่นปักผมแล้วก็สร้อยคอจำนวนมากอีกทั้งยังมีสมุนไพรที่แพงกว่าทองคำเป็นต้นแต่ว่าเรื่องที่ชวนให้ผู้คนหัวเราะนั่นก็คือยังมีพืชพื้นเมืองที่มีหน้าตาคล้ายกับมันเทศอีกหลายหีบหลังจากที่ฉู่เฉียวได้วิเคราะห์ดูอยู่ครึ่งค่อนวันจนกระจ่างที่แท้นี่ก็คือมันแก้วชิงไห่ที่อี้เหวินเย่ได้เขียนไว้ในจดหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นฉู่เฉียวจึงได้ยกมันแก้วขึ้นมาดมและก็มีความรู้สึกว่ามันแก้วเหล่านี้นั้นมีคุณค่ามากกว่าอัญมณีและสิ่งของต่างๆที่รวมกันซะอีกนอกจากมันแก้วหลายเข่งแล้วก็ยังมีซองจดหมายเล็กๆที่วางอยู่ในกองมันแก้วฉู่เฉียวจึงได้หยิบขึ้นมาแล้วก็แกะอ่านดูส่วนใจความของจดหมายก็บรรยายถึงสภาพอากาศไปจนถึงเรื่องการเมืองแล้วก็ตามด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่นส่วนท้ายจดหมายก็เหมือนกับทุกครั้งนั่นคือตักเตือนให้ระมัดระวังประตูหน้าต่างและก่อนนอนก็ตรวจตาให้ดีเพื่อป้องกันคนต่ำช้าและก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลี่เชอร์ได้อ่านจดหมายของอีเหวินเย่แล้วหลี่เชอร์ก็หัวร้อนพร้อมทั้งด่าว่าอีเหวินเย่นั้นเป็นคนต่ำช้าจริงๆที่ลอบแทงผู้อื่นจากด้านหลังส่วนฉู่เฉียวก็แอบมองดูหลี่เชอร์ที่ฉีกจดหมายของนางอย่างเปิดเผยแล้วฉู่เฉียวก็มีความรู้สึกว่าคำพูดของทั้งคู่ล้วนจริงแท้แน่นอนแต่ว่าจดหมายที่อี้เหวินเย่เขียนมาในวันนี้กลับไม่ยาวมากนักและข้อความสุดท้ายก็คือคำว่ามีธุระติดพันรอข้า หลังจากที่บริเวณรอบด้านนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็ความฮือฮาฉู่เฉียวก็ถือจดหมายแล้วก็เดินจากไปอย่างสงบและในช่วงกลางดึกที่ด้านนอกก็มีคนจุดพลุไฟฉู่เฉียวและคนอื่นๆก็ต่างวิ่งไปที่ลานสวนแล้วก็แหงนหน้ามองดูพลุไฟส่วนจริงๆกับผิงอันก็นำขบวนจุดประทัดและเสียงประทัดก็ดังสนั่นหวั่นไหวและที่บริเวณด้านนอกก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและลื่นเริงของผู้คนแต่ว่าฉู่เฉียวได้นั่งที่โต๊ะแล้วก็วาดรูปคนสองคนโดยคนหนึ่งลำตัวเล็กแล้วก็ศีรษะใหญ่ส่วนอีกคนร่าเริงสดใสแล้วก็วางมาดขรึมและทั้งสองได้ยืนข้างกันบนภูสูงและก็ทอดตามองดูด้านหน้าโดยมีท่าทางน่ารักน่าเอ็นดูและที่เบื้องหน้าของพวกเขาก็เป็นทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่มีฝูงวัวฝูงแกะส่วนที่ไกลออกไปก็มีท้องฟ้าและก็ทะเลสีครามและจากนั้นฉู่เฉียวก็ได้เขียนลงท้ายว่ารอท่านเมื่อฉู่เฉียววาดรูปเสร็จแล้วก็ได้สวมเสื้อคลุมแล้วก็วิ่งไปหาเหมยเซียงกับพวกแต่ว่าที่ไหนได้เมื่อฉู่เฉียววิ่งออกจากตำหนักกลีบดอกไม้สีขาวก็ได้โปรยมาใส่ศีรษะของฉู่เฉียวแล้วก็เหมือนหิมะที่โถมลงมากองหนึ่งส่วนทุกคนก็พากันหัวเราะและเสียงหัวเราะก็ดังไปทั่วราชวังจินอูที่ปกคลุมไปด้วยควันดอกไม้ไฟสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ